นำพระคัมภีร์มาไหมครับ วันนี้วันนี้มีใครมีความคาดหวังว่ามาแล้วจะได้ยินจากพระเจ้าบ้าง
เอเมน
คนเดียว สองคน เอาละครับให้เราเปิดมาที่เอเฟซัสบทที่สองข้อที่สิบสามด้วยกันนะครับ
อืม
แต่บัดนี้ ขอให้ทุกคนพูดเลยครับแต่บัดนี้
แต่บัดนี้
นั่นหมายถึงวันนี้ของเราถูกไหม นี่ไม่ใช่เป็นข้อพระคัมภีร์ที่กล่าวถึงอนาคตแต่กล่าวถึงวันนี้ของเรา ในพระเยซูคริสต์ในห้องนี้มีใครอยู่ในพระเยซูคริสต์บ้าง ทุกคนนะ ท่านทั้งหลายซึ่งเมื่อก่อนอยู่ไกลได้เข้ามาใกล้โดยพระโลหิตของพระคริสต์ ในสมัยก่อนที่พระเยซูจะเสด็จมาและสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ใครก็ตามที่ไม่ใช่เป็นคนอิสราเอล เขาถือว่าอยู่ไกล เขาอยู่ในโลกนี้โดยไม่มีพระเจ้า เขาไม่มีความหวังถึงชีวิตนิรันดร์ เขาอาจจะมีเจ้าเยอะแยะเต็มไปหมดแต่นั่นไม่ใช่เป็นเจ้าที่แท้จริงของเขา เห็นไหม คนอิสราเอลเรียกคนเหล่านี้ว่าเป็นคนที่ไม่ได้เข้าสุนัต เป็นคนที่ไม่ได้มีพระสัญญากับพระเจ้า ดังนั้นสำหรับในสายตาคนอิสราเอลแล้วคนต่างชาติทุกคนอยู่ไกลจากพระเจ้า และอิสราเอลหวงนะครับ หวงว่าพระเจ้าเนี่ยคือพระเจ้าของอิสราเอลอย่างเดียวเท่านั้น เราจะเห็นว่าเมื่อพระเยซูได้สั่งให้สาวกออกไปประกาศข่าวประเสริฐ นานนับสิบปีไม่มีใครออกไปประกาศกับคนต่างชาติ นานนับสิบปี มันเกิดอะไรขึ้น เพราะเขานึกว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าของยิวเท่านั้น เอเมน
เอเมน
แต่พี่น้องครับพระเจ้าเป็นพระเจ้าของคนทั้งโลก และเพราะอะไรเราซึ่งเมื่อก่อนเคยอยู่ไกล ตอนนี้เราจึงกลับเข้ามาใกล้ได้ เพราะเราอยู่ในพระคริสต์นั่นเอง เราจะย้อนกลับไปดูตั้งแต่ข้อแรกๆนะครับ ให้เราย้อนกลับไปในข้อที่ สิบสามด้วยกัน อ่า สิบเอ็ด ด้วยกันนะครับ เหตุฉะนั้นท่านจงระลึกว่าเมื่อก่อนท่านเคยเป็นคนต่างชาติตามเนื้อหนังและพวกที่รับพิธีเข้าสุนัตนี่คือพวกยิวนะครับ ซึ่งกระทำแก่เนื้อหนังด้วยมือเคยเรียกท่านว่าเป็นพวกที่มิได้เข้าสุนัตจงระลึกว่าครั้งนั้นท่านทั้งหลายเป็นคนอยู่นอกพระคริสต์ขาดจากการเป็นพลเมืองอิสราเอลและไม่มีส่วนในบรรดาพันธสัญญาซึ่งทรงสัญญาไว้นั้น ไม่มีที่หวังและอยู่ในโลกปราศจากพระเจ้า แต่บัดนี้ในพระเยซูคริสต์ท่านทั้งหลายซึ่งเมื่อก่อนอยู่ไกลได้เข้ามาใกล้โดยพระโลหิตของพระคริสต์ พระเยซูต้องสละพระโลหิตของพระองค์เพื่อให้เราเข้ามาอยู่ใกล้ และไม่เพียงแค่อยู่ใกล้ในระดับของคนยิวต่อพระเจ้าด้วยนะ ใกล้กว่านั้นอีก ทุกวันนี้ยังมีชนชาติยิวอยู่ สำหรับพระเจ้าแล้วเขาคือประชากรที่ถูกเลือกไว้เป็นพิเศษ ถ้าพระเจ้าไม่ได้ทำการอัศจรรย์กับอับราฮัม จะไม่มีชนชาติยิวอยู่เลยแม้แต่คนเดียว ดังนั้นชนชาตินี้เป็นชนชาติพิเศษ แต่ผ่านทางศาสนายิวแล้ว คนเหล่านั้นได้ถูกรับเข้ามาเป็นประชากรของพระเจ้า แต่ถ้าเราจะสังเกตให้ดีนะครับ พอโมเสสพาอิสราเอลเข้าไปหาพระเจ้าใกล้ๆที่ภูเขา คนอิสราเอลบอกว่าไง คนอิสราเอลบอกว่าท่านนั่นแหละไปคุยกับพระเจ้าแทนพวกข้าพเจ้า ส่วนเราทั้งหลายเนี่ยจะรอฟังอยู่ทางนี้ แม้กระทั่งประชาชนอิสราเอลยังไม่กล้าเข้าใกล้พระเจ้า เพราะพวกเขาไม่ได้อยู่ในฐานะของบุตร พวกเขาอยู่ในฐานะของประชากร พวกเขาอยู่ในฐานะของคนรับใช้ของพระเจ้า แล้วคนต่างชาติยิ่งไกลไปกว่านั้นอีก แต่โดยทางพระโลหิตของพระเยซูคริสต์แล้ว เราได้ถูกนำเข้ามาใกล้ ให้เราอ่านดูข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ สิบสี่ เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นสันติสุขของเรา เป็นผู้ทรงกระทำให้ทั้งสองฝ่ายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พระองค์ทรงทำให้ยิวกับคนต่างชาติเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ทุกวันนี้น่าเสียดายนะครับ เวลาคริสเตียนมองดูพระสัญญาอะไรของพระเจ้าก็ตาม เขาจะมักจะบอกว่าเสียดายนะที่ฉันไม่ได้เป็นคนยิว แม้กระทั่งทุกวันนี้คริสเตียนยังมองคนยิวนะครับ ด้วยสายตาแบบอิจฉา แม้ทำไมฉันไม่เกิดมาเป็นคนยิว แต่รู้ไหม คุณไม่ได้เป็นยิว เพราะการเข้าสุนัตภายนอก หรือการสืบเชื้อสายมาจากอับราฮัม พวกเราเนี่ยแหละคือยิวแท้ การเป็นยิวแท้คือการได้เข้าสุนัตข้างในหัวใจนั่นเอง วิญญาณของเราประพรมไปด้วยเลือดขององค์พระเยซูคริสต์แล้ว เราถูกซื้อให้เป็นของพระองค์เองแล้ว เราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพวกยิวแล้ว เอเมน อ่านต่อนะครับ และทรงรื้อกำแพงที่กั้นระหว่างสองฝ่ายลง ถ้าเราอ่านเรื่องราวในพันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่ เราจะพบว่าคนยิวไม่ข้องเกี่ยวกับคนต่างชาติ มันมีกำแพงของกฎหมาย ขนบธรรมเนียมประเพณี เข้าไปทานอาหารในบ้านเดียวกันได้ไหม ต้อนรับคนต่างชาติมาในบ้านตัวเองได้ไหม ไม่ได้ คนยิวจะมองคนต่างชาติว่าเป็นสุนัข ฮะ มันมีกำแพงขวางอยู่ แต่โดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ กำแพงนั้นพังแล้ว แต่ถามว่าคนรู้เรื่องนี้โดยอัตโนมัติไหม คนไม่รู้เรื่องนี้โดยอัตโนมัติ ถ้าเราจำ ถ้าเราจำได้เราจะเห็นในกิจการนะครับ ในขณะที่เปาโลอยู่ที่เมืองหนึ่ง เปโตรก็เดินทางมาหา จากนั้นเมื่อเปโตรอยู่ท่ามกลางคนต่างชาติ เปโตรเข้าใจอย่างหนึ่งก็คือว่าพระเจ้าเรียกคนต่างชาติเหมือนเรียกคนยิวนั่นแหละ งั้นเปโตรก็เลยอยู่ในบ้านของคนต่างชาติ กินกับคนต่างชาติ อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นข้อต้องห้ามของคนยิว แต่ขณะเดียวกันนะครับ ทางเยรูซาเล็มก็ส่งผู้เชื่อ ซึ่งเป็นคนยิวมาเชื่อนั่นแหละเข้ามา แต่คนเหล่านี้ยังไม่เข้าใจความจริง คนเหล่านี้ยังเชื่ออยู่ว่าถ้าเป็นยิวแล้วต้องถือตามขนบธรรมเนียมประเพณีของเดิม เมื่อมาถึงแล้ว เปโตรเห็นคนเหล่านี้ ก็เลยจัดการครับ จัดการทำยังไงที่จะให้ตัวเองไม่เดือดร้อน เปโตรก็เลยแยกตัวเองออกมาจากคนต่างชาติ เปาโลเห็นก็เลยต้องตำหนิเปโตรซึ่งซึ่งหน้าว่าทำไมถึงได้ทำหน้าซื่อใจคดแบบนี้ ท่านตัวท่านเองอยู่กับคนต่างชาติมาตั้งหลายวัน กินที่บ้านของเขามาตั้งหลายวัน แต่อยู่ดีๆทำไมวันนี้ถึงได้ทำตัวเหมือนเป็นคนยิว พอเข้าใจไหมครับ พอเข้าใจจริงๆไหม ดังนั้นเวลาผ่านมานับเป็นสิบปี ไม่ใช่ว่าคนยิวจะยอมรับคนต่างชาตินะ คนยิวก็ยังไม่ยอมรับ แต่จากพระวจนะของพระเจ้าแล้ว พระเจ้าทรงยอมรับทั้งสองฝ่ายเหมือนกัน เอเมน แต่ถ้าเราจะมองดูอีกระดับหนึ่งนะครับ เมื่อพระเจ้าทอดพระเนตรมาที่คนยิว กับคนยิวที่มาเป็นคริสเตียน ยิวที่มาเป็นคริสเตียนนั้นใกล้พระเจ้ามากกว่านั้นอีก ยิวที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนอยู่ในฐานะคนรับใช้ แต่ยิวที่มาเป็นคริสเตียนแล้วเป็นบุตร ส่วนพวกเราเนี่ยนะครับ เมื่อเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ เราไม่ได้ไปอยู่ในฐานะประชากรและข้ารับใช้เฉยๆนะ เราเข้าใกล้ยิ่งกว่ายิวที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนอีก คือเราเข้าไปในระดับเดียวกันกับยิวที่เป็นคริสเตียนด้วย เอเมน เราเข้าไปเป็นบุตรของพระเจ้า และอ่านในข้อต่อไปนะครับ ทรงรื้อกำแพงที่กั้นระหว่างสองฝ่ายลงคือการเป็นปฏิปักษ์กันโดยในเนื้อหนังของพระองค์ ได้ทรงให้ธรรมบัญญัติอันประกอบด้วยบทบัญญัติและกฎหมายต่างๆนั้นเป็นโมฆะ เพื่อจะกระทำให้ทั้งสองฝ่ายเป็นคนใหม่คนเดียวในพระองค์เช่นนั้น